การดูงานในประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นหนึ่งในแผนงานที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับของคณะกรรมการขับเคลื่อนสภาสมรรถนะสูงและโปร่งใสนะครับจากการที่เราตั้งคณะกรรมการนี้ขึ้นมาในช่วงเดือนกรกฎาคมและมีถึงสี่อนุกรรมาธิการนะครับเออขอโทษครับสี่อนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนุกรรมการข้อมูลโปร่งใสนะครับอนุกรรมการสภาเพื่อประชาชนอนุกรรมการสภาเพื่อเด็กและเยาวชนแล้วก็อนุกรรมการเกี่ยวข้องกับการสื่อสารอย่างมีกลยุทธ์เมื่อเราได้ประชุมกันนะครับทั้งในส่วนของกรรมการชุดใหญ่นะครับกรรมการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ส่วนของอนุเนี่ยเราเริ่มเจอโจทย์ครับเราเริ่มเจอโจทย์ที่เราต้องการเห็นภาคปฏิบัติแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมในการที่เราจะสามารถพัฒนาให้สภาของเรานั้นเป็นสากลให้ได้นะครับจากการพิจารณาประเด็นในการทำงานต่างๆเราจึงพบว่าการดูงานในประเทศที่ไกลเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปดูในประเทศยุโรปหรือประเทศในทวีปอเมริกานั้นไม่มีความจำเป็นเราควรจะเริ่มต้นศึกษาจากประเทศที่เป็นพันธมิตรนะครับในระดับอาเซียนแล้วก็ประเทศที่มี best practices นะครับมีมีการพัฒนาที่ดีที่สุดใน area ที่เราต้องการก็เลยได้มาที่ประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งงบประมาณที่ตั้งไว้นะครับข้อคำถามแรกนะครับจะเป็นเรื่องของงบประมาณงบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยก็เป็นงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังในค่าใช้จ่ายของการเดินทางของรองประธานสภาท่านที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านกังวลว่างบประมาณที่ตั้งเอาไว้นั้นสูงเกินไปหรือไม่ข้อเท็จจริงก็คือว่าเป็นการตั้งในตอนที่เรายังไม่มีการจองจริงนะครับเรายังไม่ได้หาโรงแรมจริงเรายังไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินจริงและยังไม่สามารถลงรายละเอียดในทริปได้เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทำโครงการจึงตั้งโครงการและงบประมาณตามสิทธิที่อยู่ในระเบียบทุกประการไว้ก่อนนะครับและค่าใช้จ่ายจริงบางส่วนก็สามารถเปิดเผยได้ในวันนี้และจะเปิดเผยแบบละเอียดได้เลยในช่วงที่เดินทางกลับมาอันที่สองก็คือเรื่องของคณะเดินทางนะครับคณะเดินทางเนี่ยประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือกรรมการเองนะครับซึ่งมีผมสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสวรภพวิริยะโรจน์ที่เป็นคนที่ผมตั้งใจจะให้ไปดูเรื่องของระบบสารสนเทศระบบฐานข้อมูลโปร่งใสเพราะว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมครับ Government Technology ของสิงคโปร์ด้วยและงานด้านเทคนิคแบบนี้เราจำเป็นต้องได้คนที่เหมาะสมกับงานเท่านั้นที่จะสามารถไปดูได้นะครับนี่คือองค์ประกอบที่หนึ่งที่ผมเชิญทั้งสองท่านไป องค์ประกอบที่สอง ตอนที่เราตั้งคณะทำงานนี้ขึ้นมานะครับยังไม่มีฝ่ายค้านและรัฐบาล นะครับเราและยังไม่มีกรรมาธิการกิจการสภา ความตั้งใจแรกที่ผมตั้งขึ้นมาก็คือว่าถ้าเรากำหนดทริปดูงานได้แล้วผมจะเชิญประธานกรรมาธิการกิจการสภาไป และให้ประธานกิจการสภานั้นได้เลือกสรรนะครับหรือมีการคัดเลือกคนในกรรมาธิการนั้นเดินทางไปด้วยกัน แต่เนื่องจากยังไม่มีกรรมการกรรมาธิการกิจการสภานะครับจนถึงอาทิตย์นี้ก็ยังไม่มี ผมจึงใช้วิธีแบ่งคร่าวๆว่าเป็นฝ่ายค้านและรัฐบาลซึ่งก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนณวันที่ผมแบ่งนะครับ ก็เลยเป็นพรรคก้าวไกลสามท่านที่มีความจำนงลงชื่อไว้ว่าอยากทำงานในคณะกรรมาธิการกิจการสภา นะครับผมไม่ได้ดูเลยว่าเป็นใครอย่างไรนะครับแต่เป็นสามท่านแรกที่มีความจำนงจะทำงานในกิจการสภา แล้วก็ได้เชิญอีกสองพรรคการเมืองใหญ่นะครับก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยให้ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ แต่ท่านครับสถานการณ์การเมืองตลอดหนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราก็รู้ว่ามีการแปรปรวนมีการตัดสินใจหน้างานมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมาชิกที่ไม่มีความพร้อมก็ไม่ได้ส่งชื่อเข้ามาก็เลยมีพรรคเพื่อไทยสองท่านที่เดินทางร่วมไปกับเราก็คือท่านสรัญ ทิมสุวรรณที่เราเห็นบทบาทของท่านชัดเจนว่าเป็นคนที่ขับเคลื่อนสภาในฐานะของพรรคเพื่อไทยนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือท่านพัชระนะครับที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นวิศวกรที่มีความเข้าใจเทคโนโลยีเป็นอย่างดีเราก็คิดว่าการเลือกสรรบุคลากรไปในที่นี้นะครับจะนำมาซึ่งความองค์ความรู้แล้วก็ภาคปฏิบัติที่นำกลับมาพัฒนาสภาของพวกเราด้วย อีกสองท่านที่ไม่ได้ไปนะครับที่ผมไปทาบทามก็อยู่ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งก็ไม่สามารถส่งรายชื่อมาได้ในเวลาที่กำหนดก็เลยทำให้รายชื่อของคนที่มาเดินทางร่วมกันเป็น final ในลักษณะนี้นะครับสิบสองท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทางสภาเองสี่ท่านนะครับมาจากทั้งฝ่ายของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับการทูตแล้วก็เรื่องของ ทีมทำงานของสำนักเลขาธิการรองประธานสภานะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็ final ออกมาแล้วนะครับในเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะครับที่ตั้งไว้ ตามสิทธิ์นะครับคือ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเราก็จองจริงได้ในราคา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่วนที่เหลือก็จะส่งกลับคืนทางคลังทั้งหมดนะครับ โรงแรม ที่ตามสิทธิ์เบิกได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับจองจริงออกมาเรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับเราก็พยายามจะประหยัดให้ได้มากที่สุดแต่แน่นอนครับการประหยัดนี้ผมกำลังดำเนินหน้าที่ในฐานะเป็นทูตของสภาผู้แทนราษฎรด้วยการเยี่ยมคารวะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับแล้วก็การเลี้ยงรับรองนะครับบุคคลต่างๆที่มาพบมาเจอกันนะครับอันนี้ก็มีส่วนที่ต้องรับรองให้สมเกียรติกับประเทศไทยของพวกเราด้วยนะครับ ในส่วนของงบรับรองนะครับที่ทุกท่านตั้งข้อสังเกตว่ามากเกินไปไหมนะครับเพราะเนื่องจากตอนที่เราตั้ง budget ตอนแรกเรายังไม่ทราบโปรแกรมละเอียดนะครับเราจะมีการหักทอนต่างๆนะครับอย่างเช่นเบี้ยเลี้ยงนะครับของคณะที่ไปนะครับ มื้อกลางวันมื้อหนึ่งพอสถานทูตเลี้ยงรับรองเราเราก็จะหักออกจากเบี้ยเลี้ยงก็จะมีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงไม่เต็มนะครับถ้าเบี้ยเลี้ยงเต็มก็แปลว่าไม่มีใครที่เราประสานงานร่วมได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะไปเจอกับคนงานไทยในสิงคโปร์และนักศึกษาไทยในสิงคโปร์ผมก็ใช้งบรับรองเนี่ยครับในการดูแลของว่างหรือว่าทานอาหารง่ายๆร่วมกันนะครับหักลบกบหนี้เท่าไหร่อย่างไรส่งกลับคืนคลังทั้งหมดนะครับแล้วผมก็แสดงยินดีที่จะแสดงใบเสร็จด้วยนะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่อย่างไรบ้าง ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าเป็นข้อซักถามเยอะก็คือว่าทำไมไปในช่วงเสาร์อาทิตย์ นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าภารกิจผมเนี่ยผมจำเป็นต้องอยู่ในสภาแบบ แบบเต็มเวลาก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็การจัดทริปแบบนี้จะปลอดภัยที่สุดตอนที่เรายังไม่รู้วาระการประชุม ถ้าเกิดท่านประธานเนี่ยมอบหมายให้ผมต้องดำเนินการประชุมในวันพุธพฤหัสเนี่ยผมไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ เราจึงเริ่มเดินทางในเย็นวันพฤหัสและพร้อมดูงานในวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นการดูงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐสภา สิงคโปร์การเยี่ยมคารวะหรือการติดต่อทางราชการจะเกิดขึ้นในวันศุกร์และวันจันทร์นะครับซึ่งเป็นวันทำการของสิงคโปร์ แต่ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์นั้นเราให้การติดต่อหรือว่าขอความช่วยเหลือในการประสานงานไปที่สถานทูตไทยในในสิงคโปร์เพราะฉะนั้นสถานทูตจะเป็นคนจัดการให้เราไปดูในที่ต่างๆนะครับ เราก็จะมีทั้งโปรแกรมการไปดูเรื่องของการทำ museum นะครับเพราะว่าสภาของเราเนี่ยจะมี museum ข้างล่างนี้ใช่ไหมครับเราต้องการ museum ที่เป็น interactive เราต้องการ museum ที่ส่งเสริมประชาธิปไตยและบอกเล่าเรื่องราวของประเทศได้เป็นอย่างดีเราก็จะไปดูงานกันที่นั่น เราจะไปดูงานกันที่เรื่องของเอ่อการจัดการฝุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายในประเทศนะครับมาตรการต่างๆที่ใช้บังคับ ตอนนี้เราพบว่านะครับกฎหมายต่างๆที่พรรคการเมืองเสนอเข้ามาในการแก้ไขฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นจะส่งเสริมเฉพาะเรื่องของพรบอากาศสะอาด แต่จริงๆแล้วยังมีกฎหมายระหว่างประเทศอีกหลายตัวแล้วก็มีกฎหมายอีกหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์เกี่ยวข้องกับโรงงานเกี่ยวข้องกับสิทธิของพี่น้องประชาชนเพราะนั้นเราจะศึกษามาให้รอบด้านครับและจะทำให้มีเราสามารถมีผลการศึกษานั้นส่งไปที่สองปีกได้เอาสามปีกครับปีกที่หนึ่งก็คือส่งไปที่รัฐบาลนะครับในกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ส่งไปที่พรรคการเมืองต่างๆให้พิจารณาร่างกฎหมายแบบนี้นะครับที่ best practice ของสิงคโปร์สามารถแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แล้วก็ส่งไปที่ภาคประชาสังคมซึ่งเราตั้งใจว่าเราจะมีสภาสัญจรนะครับไปพบกับประชาชนที่สภาลมหายใจที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นทุกอย่างครับถูกกำหนดไว้ด้วยจุดประสงค์ในการดูงาน รายละเอียดในการดูงานแล้วก็ผลลัพธ์ของการดูงานเอาไว้แล้วนะครับแล้วผมก็คิดว่าเรื่องนี้สามารถที่จะชี้แจงต่อสาธารณะได้ แน่นอนครับ สิ่งที่เราเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับทำให้เกิดทั้งคำถาม แล้วก็เกิดการเปรียบเทียบไปสู่หน่วยงานอื่นๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าแต่ละหน่วยงานนั้นมีภารกิจที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกหน่วยงาน แต่สิ่งที่เป็นธรรมกับประชาชนก็คือทุกหน่วยงานสามารถตรวจสอบได้ เอ่อ ก็งบประมาณที่เราใช้ประมาณล้านเศษเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับงบค้างจ่ายน้ำอีกมหาศาลเลย ถ้าจะล้างท่อกันจริงๆเนี่ยผมน่าจะต้องไปประเทศที่ใช้จ่ายมากกว่านี้นะครับ เดินทางด้วยคณะที่ใหญ่กว่านี้ ถ้าจะล้างท่อในลักษณะของการเคลียร์งบนะครับ แต่ว่าเราใช้งบประมาณเพียงเท่านี้ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการเคลียร์ท่อหรอกครับ แล้วก็เราวางแผนเรื่องนี้ครับ เราวางแผนตั้งแต่ต้นต้นเทอมทำงานของผม เพราะฉะนั้นเราก็คิดไว้ว่าเราทำงานก่อน ดูปัญหาให้เรียบร้อยในภายในก่อน แล้วหาประเทศที่จะดูงานได้ เพราะนั้นมันก็เลยมาพอดีกับในช่วงกันยายนนะครับ ไม่ได้เป็นการใช้งบค้างจ่ายแต่อย่างใดนะครับ คือการวางแผนเรื่องนี้ครับ เอ่อ ผมถามฝ่ายต่างประเทศว่าเตรียมงานสั้นที่สุดนะครับ ได้เนี่ยต้องทำล่วงหน้าประมาณเท่าไหร่ เขาบอกประมาณหนึ่งเดือน แล้วถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วอะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเราจะได้กรรมาธิการแล้วนะครับ แต่พอมันดีเลย์ออกมาเนี่ยไทม์ไลน์ของผมที่ตั้งเรื่องโครงการต่างๆไปแล้วมันก็เลย run เดินหน้าไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถทำตามแผนที่เราตั้งใจไว้ได้ ทีนี้ฝ่ายสภาเองอะครับ ถ้าเรายึดโยงกับการตั้งรัฐบาลนะครับ คือต้องรอไทม์ไลน์ของรัฐบาลก่อน ให้มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก่อน งานของผมก็ไม่สามารถจะเดินไปตามไทม์ไลน์ที่ผมวางได้นะครับ เราก็เลยคิดว่าแน่นอนไม่มีโครงสร้างแบบกรรมาธิการ และจริงๆคณะทำงานเนี่ยครับไม่ได้มีกำหนดสัดส่วนไว้นะครับนะว่าจะต้องเป็นฝ่ายค้านเท่าไหร่รัฐบาลเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าถ้ามีองค์ประกอบครบสามส่วน คือทีมของรองประธานเอง ฝ่ายรัฐบาลในสัดส่วนที่เหมาะสม ฝ่ายค้านในสัดส่วนที่เหมาะสม อันเนี้ยถ้าหลักการเป็นอย่างนี้ครับ เราดำเนินการตามนี้ก็จะสามารถดำเนินการได้นะครับ ก็คือถ้าตอนนี้เลื่อนนะครับ เอ่อ ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเบิกส่งส่งคลังเอง ก็คือว่าพอเราตั้งโครงการนะครับ คือเราไม่ได้คิดจะไปวันนี้พรุ่งนี้ไป หรือว่าพอเราติดต่อจะไปปุ๊บ เราขอเลื่อนได้นะครับ เพราะตอนนี้ทางสิงคโปร์ก็เตรียมการไว้ทั้งหมดแล้ว ข้อมูลต่างๆนะครับ การประชุมต่างๆ ถูกจัดวางไว้หมดแล้วครับ แล้วก็เราก็มั่นใจมากว่าเมื่อเราเปิดเผยแบบนี้การวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้น แต่ผมก็ยืนยันว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามระเบียบทุกประการนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการกระทบต่อการเดินทางแน่นอนนะครับ การดูงานของประเทศไทยนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูงานของ เอ่อ ทบวงกระทรวงกรมต่างๆ กรรมาธิการองค์กรอิสระนะครับ เราจะเห็นชัดเจนว่างบประมาณ เอ่อ อันนี้ท่านสุประสานให้ข้อมูลได้แน่ๆ คือในชั้น เอ่อ การอบรมสัมมนาเนี่ยครับ งบประมาณที่ประเทศไทยใช้เนี่ยจำนวนมหาศาล แต่ไม่สามารถจะตอบกลับมาเป็นผลสัมฤทธิ์ได้ นะครับแล้วการดูงานเนี่ยหลายครั้งเนี่ยไปดูงานในประเทศที่ยกตัวอย่างครับเราไปดูงานฝรั่งเศสมาน่าจะสามสิบปีแล้วครับเรามีอะไรที่เราใช้จากฝรั่งเศสได้บ้างเราไปดูงานสหรัฐอเมริกามาก็ยี่สิบปีแล้วก็ยังไม่สามารถกลับมาเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามถึงผลสัมฤทธิ์นะครับแล้วก็นโยบายการไปดูงานของแต่ละหน่วยงานให้ประหยัดคุ้มค่าไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมการดูงานแต่เป็นเป้าประสงค์การดูงานแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกล เห็นเห็นตรงกับของผมนะครับคือดูงานเท่าที่จำเป็น นะครับและดูงานแล้วจะต้องสามารถตอบสังคมและมี accountability ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่นข้าราชการหลายท่านดูงานในประเทศต่างๆนะครับซึ่งเราตอบไม่ได้เลยว่าดูทำไม ใช่ไหมฮะดูไปแล้วได้อะไรหรือมีคนมา question ว่าผมเอ่ออยากจะไปเที่ยวหรือเปล่านะครับส่งผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ tourist destination นะครับผมไม่ได้ไปดูแสงเหนือนะครับนะครับผมไม่ได้ไปดูอะไรผมไปดู smart government จริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าเอ่อเรื่องนี้ครับเราก็ ถ้าสิ่งที่ผมทำได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบนะครับแล้วสามารถจะพิสูจน์ได้ถึงผลลัพธ์ของการดูงานก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการดูงานของประเทศไทยไปได้นะครับ เอ๊ะอันนี้ผมต้องขอดูเอกสารก่อนนะครับเพราะว่าเอกสารที่ กรณีแรกนะครับถ้าผมคิดจะทำโครงการอะไรเนี่ยผมจะตรวจสอบกับทางสำนักเลขาก่อน นะครับว่ามีงบประมาณในการดำเนินการหรือไม่ นะครับทีนี้ ซึ่งสำนักเลขาแจ้งนะครับว่ามีงบประมาณและเมื่อประสานกับสำนักพิธีการทูตนะครับสำนักต่างประเทศก็พบว่ามีงบประมาณให้ผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณล้านสาม นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมคือจัดโปรแกรมยังไงก็ได้ให้ต่ำกว่านี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะทำให้เกินเรื่องนี้ได้ เรื่องนี้จะสัมพันธ์กับการ คำนวณจำนวนคณะที่จะไปด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับ จำนวนวันที่จะไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ในการบริหารบัตเจตที่เราได้รับตัวเลขมาครับแต่ว่าถ้าเอกสารว่างบนั้นจะมาจากไหนโยกจากไหนผมต้องขอดูเอกสารก่อนนะครับผมยังไม่มีในมือครับ เบื้องต้นเช้านี้ยังไม่ได้คุยกันนะครับคิดว่าท่านคงติดให้ข่าวให้สัมภาษณ์อีกหลายหลายสำนักนะครับ ผมยืนยันอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือว่าจากการดูตามหน้าข่าวและจากการที่ดูข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยผมพบว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงๆนะครับไม่เหมาะสมจริงๆทั้งแต่เนื่องจากคุณอมรรัตน์ไม่ได้เป็นสสนะครับกระบวนการในการที่จะร้องเรียนด้านวินัยของคุณอมรรัตน์จึงไม่มีในส่วนของสภา แต่ในส่วนของพรรคการเมืองกับในส่วนของการพิจารณาของทีมทำงานของรองประธานสภาเราจะแยกกันนะครับผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลก็จะมีกระบวนการแน่ๆในเรื่องของจริยธรรมนะครับส่วนในส่วนของรองประธานนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก่อนก็คือว่าเราต้องพูดคุยกับคุณอมรรัตน์ก่อน นะครับซึ่งการคุยโทรศัพท์ไม่พอจะต้องคุยซึ่งหน้าประชุมกันให้เรียบร้อยนะครับว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไร เรายืนยันนะครับว่าเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสม แต่เราจำเป็นที่ต้องทราบข้อเท็จจริงอื่นๆจากทั้งผู้ร้องเรียน และจากที่ผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะครับและเมื่อพบว่ามีความกระทำผิดจริงนะครับผมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของคุณอมรรัตน์ออกจากตำแหน่งที่ปรึกษารองประธานสภาครับครับผมคิดว่าเรื่องนี้ยังมีเวลานะครับเราอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยผมคิดว่าความสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าตำแหน่งไหน นะครับเพราะว่าตอนนี้สำคัญที่สุดคือพรรคก้าวไกลจะมีกรรมการบริหารชุดใหม่เป็นใครและหัวหน้าพรรคเป็นใครเรื่องนั้นสำคัญที่สุดและจากนั้นให้เวลากรรมการบริหารนะครับถ้าเราได้วันที่ยี่สิบสามผมคิดว่ากว่ากรรมการบริหารจะพิจารณาเรื่องต่างๆซึ่งคงจะไม่ได้มีแต่เรื่องของผมนะครับไม่ได้มีแต่เรื่องของสภาแต่มีสารพัดเรื่องเองของพรรคก้าวไกลนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรอย่างไรบ้างมีอเจนดาอย่างไรบ้างที่ต่างกับยุคการนำของคุณพิธาและกรรมการบริหารชุดเก่าผมคิดว่าเราก็มีเวลาอีกสัก สองสามวันในการหารือกันครับแล้วก็ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลก็คงจะตัดสินใจอย่างดีที่สุดตามคำมั่นสัญญาที่ให้กับประชาชนและผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับซึ่งผมเองก็จะรอวันที่เราได้หารือกันในช่วงนั้นนะครับอ๋อผมขับตัวเองไม่ได้ <laughs> นะครับ ข้อเท็จจริงคือเป็นหนึ่งใน option ครับ นะครับตอนนี้เรามีหลาย option นะครับไม่ได้มีแค่ทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งเรามีหลายทางเลือกเพราะว่ามันเป็นทางเลือกที่หนึ่งก็คือว่าทำอย่างไรนะครับเราถึงจะสามารถทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ได้ กับที่สองคือทำอย่างไรภายใต้ เงื่อนไขกติกาที่มันปรากฏนะครับเพราะนั้นไม่ได้มีแค่ทางเลือกเดียวเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เป็นไปได้ครับ ครับผู้ติดตามในคณะมีเพียงท่านเดียว ก็คือคุณไกลก้องไวทยาการนะครับ ซึ่งเป็นอดีตนะครับกรรมาธิการกิจการสภาและเป็นท่านที่ศึกษาโดยตรงเกี่ยวข้องกับ Smart Open Parliament นะครับซึ่งการใช้จ่ายของผู้ติดตามจะเป็นการออกค่าใช้จ่ายส่วนตัวเองทั้งหมดนะครับไม่เกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ได้จากสภาครับ คือใครก็ไปได้ครับแต่ต้องออกเอง นะครับเช่นถ้า จะพาคู่สมรสไปนะครับจะพาเพื่อนไปออกเองทั้งหมดครับแล้วก็ต้องไม่กระทบต่อแผนงานดูงานของทางทางที่เราจัดการไว้ครับ แต่คาดว่าไม่มีนะครับน่าจะมีแค่ท่านเดียวที่เป็นรายชื่อนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ